ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับรายการสุดฮิต You Pick I'm Play นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับผมไม่ให้ขาดตอนนะฮะเชลซีไปแล้วอาร์เซนอลไปแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วทีมต่อไปครับผม เก้าเก้า สองพันสิบหก ไม่ใช่ หงแดงลิเวอร์พูล สองพันสิบหก นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมฤดูกาลนี้นะฮะซื้อนักเตะมากมายก่ายกองนะครับแต่ละคนนี่บอกได้เลยว่าจ๋าๆทั้งนั้นนะคือเขากะมาเอาแชมป์อะเขาเสริมทัพแบบกูเอาแชมป์อะใช่ไหมผู้รักษาประตูก่อนเลยครับผมซิมงมินโยเล่นะครับผมแบ็คขวานาธาเนียลคายนะครับเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นเอมเล่ชานะครับผมกลับมามาดูซาโก้นะเอมเล่ชานี่ผมชอบนะมันเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมแล้วก็วิ่ง เจ็ดสิบเก้า นะถือว่าเร็วครับถือว่าเร็วครับแต่ต้องดูอีกทีนะในเกมแบ็กซ้ายครับผมอัลเบโตโมเรโนโมเรโนนี่ในฟีฟ่าสิบห้า นี่ถือว่า โอ พี มากๆเลยนะครับ คือโกงอ่ะเรียกง่ายๆว่าโกง stat รวม เจ็ดสิบแปด ครับ แต่เขามีวิ่ง แปดสิบเจ็ดอ่ะ defense เจ็ดสิบสี่ นะฮะ เลี้ยงบอลอีก แปดสิบ นะครับ ถือว่าโกงมากๆครับฟีฟ่าสิบห้า ใช้กันเยอะนะ กองกลางครับผม จอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่เข้าใจเหมือนกันนะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นแค่โกธรรมดานะ แต่ว่ามันไม่เป็น rare gold ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมถึงไม่เป็น rare gold นะครับผม ทางด้านซ้ายนะครับผมเจมส์มิลเนอร์ทางด้านขวานะครับผมจอร์แดนไอนะครับหรือผมเรียกว่าอีเบะนะฮะ <laughs> กลางรุกสองตัวนะของฟิลิปเป้คูตินโญ่เขาคือหัวใจของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะขาดไม่ได้นะยิงสุดสวยอ่ะคือกูแช่งไว้จะหมดเวลาอยู่แล้วอ่ะมันยิงซะกูปิดไฟนอนเลย <laughs> อีกคนครับผมโรเบโตฟามิโนโบโลซาเดโอลิเวล่าโอ้โหชื่อขอน้ำแดกหน่อยชื่อยาวมากๆครับผมแต่หำจะยาวหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าวิ่ง เจ็ดสิบเจ็ด ยิง เจ็ดสิบเจ็ด ส่ง เจ็ดสิบเจ็ดยัดแค่ผมเป็นคนชอบเจ็ดหน้า <laughs> กองหน้าเลยครับผมคริสเตียนเบนเตเก้นะครับคนนี้เหมาะกับลิเวอร์พูลไหมผมก็กลางๆเหมือนกันนะแต่ก็ต้องรอดูครับผมแต่ยิงสุดสวยไปแล้วนะนัดอุ่นเครื่องนะหลังจากนี้ต้องมาดูฟอร์มของเขากันนะครับผมส่วนสำรองนะครับผมมีบาโลเตลลี่นะครับผมแดนนี่อิงส์นะฮะเราซามากุยแดเนียลสเตอร์ริตอดัมลัมลาน่านะฮะดาเยนล็อบเลนนะครับผมแล้วก็โคโลตูเล่นะครับผมมาพร้อมกับระบบ สี่ ห้า หนึ่งครับแต่ สี่ ห้า หนึ่ง จริงๆมันจะประมาณ สี่ สาม สอง หนึ่ง มากกว่านะครับผมคือมีตัวทำเกมสองตัวคูดิโญ่กับฟลามิโน่นะครับผู้จัดการทีมแน่นอนครับผมแบรนดอนโรเจอร์นะฮะที่ใครๆก็รักนะครับผม <laughs> ลุยกันเลยดีกว่าเอาละครับผมคู่ต่อสู้ของเรานะครับ โอ้โหไหวไหมเนี่ยโอ้ยเฮียโบลาซี่ inform นะครับอาซากัวดาโดโอ้โหเขาเกิดมาวิ่งครับ โอ้โหตายแล้วเจอทีมนี้มันวิ่งกระจายโอ้โห Team of the Team of the Season เด เค อาร์ นะครับผม inform คริสสมอลลิงนะฮะผมโบลาซี่กลัวครับกลัวโบลาซี่ครับเพราะมันวิ่งเร็วนะ skill ห้าดาวเลยนะครับกลัวครับโอ้ยเหี้ยเอ้ยแฮนเดอร์สันนี่ไงวะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมิโยเล่เซฟสวยมากครับ ไอ้เหี้ยมันช้าจังวะเฮนเดอร์สันช้ามากๆว่ะ โดนยิงแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ความเร็วสู้เขาไม่ได้นะครับเขาเร็วมากแต่ละตัวครับ คูตินโญ่แย่งได้เว้ย มาเบนเตเก้ชน ช นเข้าไป
I'm a G, fool, recognize.
เบนเตเก้โอ้ยเบนเตเก้ ความแข็งครับผมโอ้ถ้าดีใจปืนกลอีกแล้วนะฮะ แหมดูความแข็งชนกระเด็นเลยครับ ปึ้ง <laughs> สุดยอด เอาละเว้ย ไปเลยจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ไปจอร์แดนไอจอร์แดนไอ จอร์แดนไอเปิดมาสวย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 ๆอ่ะ ได้จุดโทษหรือเปล่าวะ หรืออะไรไอ้เหี้ยกูเสียฟาวได้ไงวะ โอ้ยคูตินโญ่จะยิงนะครับคือผมจะยิงไกลครับเหมือนคูตินโญ่ชอบยิงนะฮะแต่ว่าไม่ถึง เอออืมเร็วชิบหาย โอ้โหเฮ้ยเอ้ยโดนเผาแล้วโอเคมีโยเล่ออกมาไวมากครับสุดยอด เชื่อจะโดนเผาเครื่องแล้วนะฮะแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โบลาซี่ลูกนี้ โอ้ยอาซาไอ้เหี้ยเอ้ยอาซา อาซาสกัดไว้ดิ อย่าเข้ามานะจ๊ะ อย่าให้อาซาเข้ามานะจ๊ะ โอเคจ้า โอ้โห โอ้ย โอเคโอเคโอเค แอะแอะแอะ โอ้โหอาซาแม่งป่วนจริงๆครับไอ้เหี้ย อือฮึ มาแล้วเจมิเนอร์ให้เบนเตเก้ เบนเตเก้ เบนเตเก้โอ้โหเบนเตเก้ โอ้โห มันยิงขวาเหรอวะ เอาละครับผมครึ่งหลังนะครับผมผมเปลี่ยนไดเนียลสเตอร์ลิตเข้ามานะฟามิโนออกนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นกองหน้าสองตัวนะครับผมใช้คูตินโญ่เป็นกลางรุกแทนนะครับกองหน้าตัวเดียวผมรู้สึกว่าเบนเตเก้มันโดดเดี่ยวเกินไปหน่อยนะครับ นี่ไงนี่ไง มินเนอร์โอ้โหเจมส์มินเนอร์ เฮ้ย โอ้เหลี่ยมมันดีเอ้าประตูไม่ออก โอ้โห แล้วไม่มีโยเล่ไม่ออกวะ โอ้โหโดนยิงทุเรศเลย อาซาของอาซามันอันตรายอยู่แล้วทั้งเกมอะแต่คือเหลี่ยมเหลี่ยมโบลาซี่ดีกว่าแต่ว่ามินโยเล่ไม่ออกมาครับ สวนดิเฮีย ป้าบ อ้าว เฮ้ย ฟาวฟาวฟาว ฟาวครับได้ได้ฟรีคิกลูกระยะนี้เฮ้ยมีใครยิงได้ดีๆบ้างเปล่าวะลิเวอร์พูลซาโก้เนี่ยนะพ่อมึงเอาเป็นแดเนียลสเตอร์ริดแล้วกันนะครับผม โอ้ชนเสา ไอ้เหี้ยชนเสาครับ เฮ้ยสเตอร์ลิงไอ้สัตว์ เออ โอ้หมดเวลานะครับ เสมอแต่จะขออีกเกมนึงครับเพราะเกมนี้มันไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรเลยวะต้องขออีกเกมนะครับยังไม่ถนัดถนีเท่าไหร่นะแต่ผมว่าคราวหน้าเกมหน้านะครับผมจะเปลี่ยนเป็นกองหน้าสองตัวดีกว่ามา เอาละครับผมคู่ต่อสู้คนต่อไปอิตาลีอิงอิตาลีผสมอิงแลนด์เหรอโอ้โหยอเรนเต้ครับสายเปิดเพราะว่าอัสซาโมอานะครับผมคัวดาโดนะครับวีดาวมันอิงตรงไหนวะมันก็มีแต่อิตาลีนะครับ <laughs> มาเลย แดนนี่อิงเราเห็นนายโอ้โหแดนนี่อิงครับผม เฮ้ยจานโอ้โหจานไอ้เหี้ยกูโดน drop kick เต็มๆเลยวะนะ จานไม่ฟาวเหรอวะ drop kick เลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสวนมาลูกนี้ยอเรนเต้ช้าครับเราตามไปเบียดกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิเหี้ยแล้ว โอ้ <laughs> มิงโยเล่รับชิวๆครับ เฮ้ยพ็อกบา เฮ้ยเตเบสปั่นเอียเตเบสปั่นอย่างสวยอะ เตเบสปั่นสวยมากครับชิบหายแล้ว กุนโดกัน แกเรตเบลอ้าวมันมีแกเรตเบลด้วยเหรอวะสงสัยมันเพิ่งเปลี่ยนเข้ามานะครับ ผมมันเปลี่ยนมาตอนไหนผมยังมองไม่ออกเหมือนกัน แต่อยู่มีแกเรตเบลใช่ อีเบะนะฮะโยนมาให้เบนเตเก้ผมอยากจะเปลี่ยนเบนเตเก้ออกแล้วก็เอาพวก เอ่อสเตอร์ลิดเข้ามาจังเลยว่ะ มันช้านะเบนเตเก้นะฮะ นี่ไงนี่ไง ฮึบ โอ้เบนเตเก้ เบนเตเก้ เบียดขึ้นไปโขกลูกนี้ เฉียวเสาเป็นนิดเดียวถ้าเข้านี่สวยเลยครับ เฮ้ย วีดาววีดาว วีดาวให้อัสซามัว น่ากลัวมากลูกนี้ ระวังแทงทะลุช่อง โอเค เอามิงโยเล่มึงจะออกมึงก็ออกมาดิมึงกักทำไมวะ มันกักทำไมวะมิงโยเล่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะเซฟสวย มึงกักทำไมวะเอ่อผมเอาเบนเตเก้ออกเลยนะครับเอาสเตอร์ริดเข้านะครับผมต้องการกองหน้าที่มันมีความเร็วปีดปาร์ตครับ ผมไม่เอาแบบว่า ชักช้าเออลูกนี้ทุเรศอีก โอ้รู้ทัน เฮ้ย มันแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเกมเลยเว้ยขอหน่อยเถอะว่ะแดเนียลสเตอร์ริดขอหน่อยเถอะว่ะขอหน่อยเถอะว่ะไอ้เหี้ย ต้องแบบนี้ เบนเตเก้มันช้าเกินไปครับนี่แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเกมเลยนะเนี่ย เงียบมากๆเลยว่ะ แต่ฉันไม่ได้ชนะนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะแหมตะกี้ผมก็ลืมกดท่าดีใจเต้ยโศกนะฮะแหมลืมครับเมื่อไหร่ฮะเครียด เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าเข้าผีผาม อย่าผีผาม อย่าผีผามอย่าผามผี มาแล้วไอ้เหี้ยเตเบสยิงมาแล้วโอ้โหมิงโยเล่มันเก่งว่ะ มิงโยเล่มันพุ่งตะปบแบบนี้สามสองสามลูกนะฮะ มิงโยเล่ผมว่าเก่งครับ ไปเลยอู้แดเนียลสเตอร์ริด ประตูไม่ออก แดเนียลสเตอร์ริดอู้ยิงชนเสา กูอยากจะเต้ยโศกเข้าใจปะ อยากแบบ อย่างเงี้ย <laughs> อุ้ย โอ้ซาโก้ซาโก้เบียดที่อยู่เตเบสเบียดที่อยู่เบียดที่อยู่ เฮ้ยมันยิงเลยไม่เป็นไรมุมไม่มีมุมไม่มีผมปิดมุมไว้ไอ้เหี้ยมันเคลียร์ ไม่มีใครมาตามติดตามผลงานเลยเคลียร์ดิ เบียดเบียดเบียดโอ้ยเหี้ยแล้วมันพลิกไปได้ละปั่นละไม่ปั่นเว้ยอย่าโอ้โห ไม่เอาไม่เอาอีเบะโอเค <laughs> หมดเวลา <laughs> หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมมิงโยเล่ man of the match ไปเลยนะครับเซฟเยอะมากนะครับผมแดเนียลสเตอร์ริดยิงประตูชัยนะครับแดนนี่อิงก็ถือว่าพอใช้ได้แดเนียลสเตอร์ริดเนี่ยโอเคส่วนเบนเตเก้มันช้าเกินไปหน่อยนะครับผมคูตินโญ่ก็กันงันครับในเกมนะครับแต่ปีแต่มิงโยเล่นี่เก่งจริงครับเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลสองพันสิบหกนะครับผมสำหรับตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นทีมอะไรดีสามารถคอมเมนต์ YouTube ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับซิตี้นะครับผมในบรรดาทีมใหญ่เนี่ยถือว่าออกสตาร์ทได้สวยหรูมากนะหรูที่สุดแล้วนะครับผมก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับผมโจฮาร์ดนะครับแบ็คขวาครับผมบาเกอรี่ซานย่านะครับเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นคอมพานีกับมังกาล่านะครับผมส่วนแบ็คซ้ายนะครับผมเป็นโคลา